อนุโมทนาสาธุนะ ร่ำรวยร่ำรวยนะ อืม อีกอันหนึ่งสาธุนะ ขอเชิญครับขอเชิญร่วมบุญกับหลวงพ่ออลงกตนะครับได้บุญสองต่อเลยนะทำตรงนี้ได้บุญสองต่อครับทำกับหลวงพ่ออลงกตหลวงพ่ออลงกตก็ถวายวัดสังฆทานต่ออ่านะ ขอเชิญครับ ขอเชิญได้เลยนะครับขอเชิญทางนี้ได้เลยนะครับอ่าจากสาธุครับกัน สาธุนะครับ
ขอบคุณนะหมู่บ้านธนินทรทุกท่านเลยค่ะ ที่นำคณะมาทอดกฐินในวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ วันนี้วัดพระบาทน้ำพุก็เป็นประธานทอดกฐินให้กับวัดสังฆทานนะคะ หรือว่าทุกท่านจะฝากไปวัดพระบาท
แตงครับเท่าไหร่กระเป๋าไปเท่าไหร่คุณแตง อ่ากระเป๋าไปละร้อยนะครับอ่า อยู่ตรงนี้ครับพระบาทน้ำพุตรงนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ได้เลยจ้าใส่เลย คุณน้อยคุณน้อย ขอเชิญคุณน้อยทางนี้หน่อย อ่าเชิญครับกฐินวัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะครับอ่าฝากไว้ได้เลยนะครับ อ่า พระบาทน้ำพุวันที่สิบสามกับสิบเก้านะครับพฤศจิกายนนะครับ ครับอนุโมทนาครับ เชิญครับอย่าจนนะ อ่าขอให้เจริญเจริญจ้าอ่าซื้อของแล้ว ปัจจัยก็ตั้งไปเลยนะอ่า พระบาทน้ำพุใช่ไหมใส่ตรงนั้น ครับ อ่า อ่าเชิญครับ อ่าสังฆทานก็ใส่ไปใครจะทำบุญร่วมกับหลวงพ่ออลงกตนะครับ ทอดกฐินวัดพระบาทน้ำพุก็มีนะครับทอดกฐินวัดสังฆทานก็มีนะครับวัดพระบาทน้ำพุก็มีนะครับฝากได้นะครับทอดกฐินวันที่สิบสามกับวันที่ สิบเก้าโอ้พฤศจิกายนนะครับโอ้อนุโมทนาพุ่มสวยสาธุสาธุอนุโมทามิ นะครับจะทอดวัดสังฆทาน มาแล้ว
วราพรอีกสองร้อยอ่า
มาแล้วมาแล้วครับ อ่ะขอเชิญนะครับรายได้ของสินค้าทั้งหมดนะครับถวายวัดสังฆทานนะครับวันนี้ขอเชิญครับ หรืออ่าหรือ หรือใครจะ
เป็นสองห้าเจ็ดสามสอง
หรือดูแลเด็กกำพร้าผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับหลวงพ่ออลงกตนะครับเชิญแวะทำบุญกันก่อนนะครับเชิญครับเชิญครับ อ่าหลังจากทำบุญวัดสังฆทานแล้วก็เชิญวัดพระบาทน้ำพุต่อเลยนะสองบุญรออยู่แล้วครับโชคดีครับขอบคุณครับสาธุอนุโมทนาครับ นะครับวัดพระบาทน้ำพุใส่ใจนี้ได้เลยนะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ